ต้องบอกว่าการจัดงานลอยกระทงเมืองพัทยาประจำปี 2568 น่าประทับใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะแนวคิดการจัดงานที่ผสมผสานประเพณี การแสดงความเคารพและการดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะการงดลอยกระทงลงทะเล แต่ประเด็นนี้กลับมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายเลยค่ะ เริ่มจากที่มีคนบอกว่า เออ อันนี้แหละ นี่คือแบบอย่างที่ดี การไว้อาลัยมันอยู่ที่ใจ ไม่จำเป็นต้องบังคับ หรือต้องให้ทั้งงานเป็นสีดำไปหมด ควรจะถือโอกาสนี้จัดงานเพื่อร่วมน้อมรำลึก และสืบสานในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงทำมาตลอดจะดีกว่า มีคนเข้ามาสนับสนุนบอกว่า สนับสนุนเกินร้อยเลยค่ะ เพราะทำให้งานมีความหมายและความสำคัญในการเทิดพระเกียรติ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านทรงอนุรักษ์ผ้าไทย เพราะเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ เขารู้สึกดีใจมาก เปรียบเทียบว่าที่ญี่ปุ่น เขายังใส่กิโมโนไปงานจุดพลุ ถ้าเราแต่งชุดไทยหลากหลายสมัยกัน คงจะงดงามตระการตามากแน่ๆ ซึ่งก็มีคนมาเสริมว่าถูกต้องเลย การประกวดนางนพมาศโดยให้ใส่ชุดไทยพระราชนิยม ก็คือการได้สวมใส่ชุดที่เป็นมรดกของพระองค์ท่านโดยตรง หลายคนชื่นชมผู้นำของพัทยามากค่ะ มีคนบอกว่าพ่อเมืองพัทยาสุดยอดมาก เข้าใจยุคสมัย ทันสมัยและปรับตัวได้ดี ตีความเจตนารมณ์ต่างๆ ได้อย่างแตกฉาน ขอปรบมือให้เลย อีกคนก็บอกว่าพ่อเมืองพัทยาคือดี ชื่นชมครับ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวชมงานด้วยนะคะ บางคนก็ชมสั้นๆว่า ผู้บริหารท้องถิ่นวิสัยทัศน์เยี่ยม และพัทยารสจะงงหัวก้าวหน้าสุดๆ มีคนหนึ่งชมว่าเลิศค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกับภูเก็ต บอกว่าภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวแท้ๆ แต่กลับงดจัดงานหมดเลย มีแค่จัดสถานที่ให้ไปลอยกระทงได้เท่านั้น มีคนชื่นชมในแง่ของความฉลาดในการบริหารจัดการ บอกว่าเก่งมากที่เข้าใจและตีโจทย์ความหมายของการจัดงานในช่วงเทศกาลที่อยู่ในช่วงไว้อาลัยได้ โดยที่ยังทำให้ภาคธุรกิจไม่เกิดความเสียหายด้วย จากนั้นก็เริ่มมีการเรียกร้องให้ที่อื่นมาดูงานค่ะ มีคนบอกว่ารบกวนผู้ว่าแต่ละจังหวัดมาดูงานด้วยค่ะ หรืออยากให้แต่ละจังหวัดมาศึกษางานที่พัทยา เพราะทุกอย่างมีรูปแบบการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้หมด ไม่จำเป็นต้องงดอย่างเดียว แล้วก็มีการพูดถึงจังหวัดอื่น อย่างสุโขทัยที่มีคนบอกว่าสุโขทัยงดนางนพมาศทั้งๆที่ไม่ควรงด และมีหลายคนที่พูดถึงเชียงใหม่เช่น วอนพ่อเมือง #เชียงใหม่ศึกษางาน หรือผู้นำเชียงใหม่มาอ่านนะคะ อีอีและอีกคนที่ระบุชัดเจนว่า เขายังทำได้เลย เชียงใหม่ทำไม่ได้หรอ งดซ้ำหมดความสนุกไปเลย ทั้งๆที่เป็นงานประเพณีที่เรียกนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดงานหนึ่งของเชียงใหม่แท้ๆ ควรจะปรับให้พอเหมาะพอควร ไม่ใช่เปลี่ยนจนหมดเป็นความเป็นประเพณีไป กลับมาที่ชื่นชมพัทยาอีกครั้งค่ะ มีคนบอกว่าเมืองที่เจริญ ปรับตามยุคสมัย ไม่ใช่เอะอะอะไรยกเลิก เมืองดังระดับโลกมันต้องมีผู้นำแบบนี้แหละ ที่ชอบพูดว่างดจัดงานควรดูเขาจัดงานแบบนี้ งานดีเป็นตัวอย่างที่ดีและเหมาะสม เมืองที่เจริญแล้ว พัทยาเลิศอย่าแปลกใจทำไมเขาถึงเจริญ อันนี้ฉลาดมีสมอง มีคนพูดถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจว่าที่ถูกต้องเลย เพราะที่หลายที่ยกเลิกไปทำให้ร้านเช่าชุด ช่างแต่งหน้าทำผม พากันแย่ไปหมด อีกคนก็ย้ำว่าเศรษฐกิจมันต้องขับเคลื่อน ผู้คนต้องกินต้องใช้ และเสียใจได้แต่ชีวิตต้องก้าวต่อ เพราะคนต้องทำมาหากิน ชาวบ้านผู้ประกอบการโรงแรมก็จองไว้หมดแล้ว เดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวมีทั้งงานลอยกระทง งานพลุนานาชาติ คนเป็นแสนเดินทางมาพัทยาโดยเฉพาะ มีคนแสดงความคิดเห็นว่า อยากให้กระทรวงวัฒนธรรมประกาศลงมันให้ชัดเจนเลยว่า ให้กลับมาจัดงานได้ตามปกติ แต่ให้เพิ่มรูปแบบการเทิดทูนไว้อาลัยเข้าไป เพราะว่าการที่ออกมาบอกแค่ว่าไม่ห้าม พวกท้องถิ่นเขาก็ไม่กล้าจัดหรอก ถ้าสั่งว่าให้ทำปกติ นั่นแหละถึงจะแก้ปัญหาได้ แต่เขาก็ขอชื่นชมพ่อเมืองพัทยาว่าเจริญสุดๆ ที่คิดเองเป็น มีคนวิจารณ์เชียงใหม่แรงขึ้นมาอีกว่า เชียงใหม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เหนื่อยพ่นดอกไม้เป็นสีดำแล้วจบ แทนที่จะเศร้าโศกอย่างเดียว จัดเฉลิมพระเกียรติรำลึกถึงท่านจะดีกว่า ประชาชนจะได้มาชมงาน ของก็ขายได้ด้วย มีคนบอกว่าที่อื่นไม่กล้าหรอกจัดแบบนี้ มีคนหนึ่งถึงกับบอกว่า เอาพัทยาโมเดลไปตบหน้าพวกโง่ๆทั้งประเทศ และอีกคนบอกว่าหน่วยงานอื่นมึงมาแหกตาดูที่นี่ ขออภัยในคำไม่สุภาพนะคะ เป็นคำที่เขาใช้จริงๆค่ะ กลับมาที่การชื่นชมการส่งเสริมชุดไทย มีคนบอกว่าทำดีเชิดชูชุดไทยเทิดพระเกียรติที่พระองค์พระพันปีทรงส่งเสริมเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และมันต้องแบบนี้สิ สมเด็จท่านทรงสนับสนุนให้ใช้ผ้าไทย และท่านทรงเป็นนางแบบอวดสายตาชาวโลก และอีกคนบอกว่านี่คือถูกต้องที่สุด เป็นโอกาสที่จะน้อมรำลึกถึงชุดไทยของพระองค์ และควรทำแบบนี้ทั่วประเทศ ถ้าคนไทยสวมใส่ชุดไทยไปงานกันทั่วประเทศจะสวยงามขนาดไหน แค่นึกภาพก็น้ำตาไหลแล้ว มีคนหนึ่งพูดได้น่าสนใจว่า ต้องแบบนี้ ชุดไทยราชนิยม พระองค์ท่านชอบสีสัน ดูอย่างชุดโขนที่วิจิตรขนาดไหน หรืองานป่ารักน้ำก็ไม่ได้มีแค่สีเขียวอย่างเดียว มีคนยังเสริมด้วยว่า ช่วงนี้ต้องรีบจัดชุดไทยมากๆเลย เพราะไอ้เหม็นเคลมไกลถึงเกาหลี น่าจะหมายถึงประเด็นดราม่าเรื่องวัฒนธรรมค่ะ มีคนเปรียบเทียบกับงานอื่นว่า วิจิตรเจ้าพระยาก็ไม่น่างด น่าจะทำมั่นนะเป็นพระองค์ท่านสักช็อตหนึ่งยังดีกว่า มีคนแสดงความคิดเห็นในเชิงปรัชญาว่า เห็นด้วยมากๆ ควรแปลเปลี่ยนน้ำตาความเศร้าโศกเป็นปีติที่ได้เห็นพระองค์ท่านละพระสังขารไปตามธรรมชาติ ปีติที่ได้ระลึกถึงพระเมตตา พระราชกรณียกิจและรอยยิ้มของพระองค์ท่าน ควรจะช่วยกันแสดงให้ชาวโลกเห็นว่า เรามีราชินีที่สวยที่สุดในโลก เป็นราชินีแห่งผ้าไหมที่ต่างชาติยอมรับ มีคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่า พอจัดก็ถูกด่าว่าไม่รักสถาบัน พอไม่จัดก็ด่าว่าจะห้ามทำไม นอกนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่ชื่นชมมากๆค่ะ เช่น รักนายกเบียร์จากใจคนพัทยา ชื่นชมพ่อเมือง ดีงามมากค่ะ เยี่ยมมากๆ เลิศปัวปังมากๆ พ่อเมืองพัทยาไม่หวงแนวคิดนะจ๊ะ โทรปรึกษาได้ ต้องแบบนี้ เลิศปังสุดๆ ปรบมือให้ความคิดการจัดงานแบบนี้เลยค่ะ ชอบข้อ 7 น่าจะหมายถึงข้อ 7 ในโพสต์ต้นทาง ลอยทุกข์ลอยโศกไปเนอะ ประเพณีปีละครั้งพ่อค้าแม่ค้าที่พักจะได้มีรายได้ เป็นโอกาสดีในการรณรงค์ให้แต่งชุดไทย น่ารักมากๆ อ่านแล้วอยากพาลูกไปร่วมงาน ดูดีดูมีความรู้ดูได้ประโยชน์ ชื่นชมค่ะ ผู้นำที่ดีต้องอย่างนี้ แบบนี้เขาเรียกคนมีหัว บิดคำนิดเดียวก็จัดงานได้ปกติ จออื่นๆยกเลิกทิ้งนี่โง่จัด มันต้องแบบนี้สิ เนี่ยต้องแบบนี้ ทุกอย่างต้องปรับตัวไม่ใช่หยุดชะงัก เป็นแนวคิดที่ดีค่ะ ผู้บริหารที่ฉลาดแล้ว จัดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอ พัทยาสุดยอด ดีมาก งี้ซี่คนเก่งจริง มอบรางวัลไอเดียให้เขาที แบบนี้เข้าท่าว่ะ จังหวัดอื่นๆ ควรเอาเป็นตัวอย่างไม่ใช่เอาแต่ประจบสพลไปวันๆไร้สมอง และพัทยาโมเดลค่ะ ส่วนที่วิจารณ์ที่อื่นก็มีเช่น ระยองงดหมดทุกเทศบาลแล้วมั้งเนี่ยศรีราชากำหมัดอุตส่าห์ยกเลิก นายกเชียงใหม่ดูใส่สมองน้อยๆไว้ และช่วยพาคณะเทศบาลนครเชียงใหม่มาดูงานทีครับ โดยรวมคือทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ คือชื่นชมพัทยามากๆที่ปรับตัวได้ดี และอยากให้จังหวัดอื่นเอาเป็นแบบอย่างค่ะ